ครับก็ขอสวัสดีครับนะครับ หลังจากได้ลงคลิปมานานครับนี่ก็เป็นผมสั่งจาก Lazada นะครับ หัวไฟช้าง-ซันไลท์ นะครับ หัวเล็กน้ำหนักเบานะครับ LED 100 วัตต์ปรับไฟแรงเบาได้เนาะส่องได้ไกลใกล้ไกลนะครับผม ครับเดี๋ยวแกะออกมานะครับ ด้านในมีอะไรบ้างที่แถมมานะครับสติกเกอร์นะครับ ต่อไปก็เป็นสายนะครับสำหรับ รัดศีรษะนะครับ ก็สวยดีครับเป็น ผ้ากึ่งไนล่อนกึ่งอะไรนะครับผมระบาย เหงื่ออะไรได้ดีนะครับ ก็สวยครับงานดีครับ ก็แล้วแต่เนาะรัดศีรษะนะครับปรับสั้นยาวได้นะครับ ต่อไปก็จะเป็น สายชาร์จเนี่ยครับ USB นะครับ สำหรับไว้ชาร์จนะครับ เนื้องานค่อนข้างดีครับ ทนไม่ทนเดี๋ยวลองดูอีกทีนะครับผม สั่งมาจาก Lazada นะครับ ส่วนราคาก็รวมส่งเลยก็375 บาทราคาก็ อยู่ใน ระดับ ค่อนข้างกลางๆนะครับ ก็สายก็ยาวพอสมควรนะครับประมาณ 1 ศอกนะครับประมาณ1 ฟุตนะครับสายชาร์จ แล้วก็นะครับเป็นตัวไฟฉายนั่นคือเป็นดำๆนั่นคือที่รองนะครับ การกระแทกนะครับ ก็ออกได้นะครับ ถ้าไม่ออกเราจะกด ปุ่มเปิดปิดยากครับนะครับ เดี๋ยวสักครู่จะมาลองกดเปิดปิดให้ดูนะครับนี่ลองดูวัสดุนะครับเป็นยาง แข็งนะครับยางสวยครับเป็นยาง พลาสติก เกรดค่อนข้างดีครับ งานดีเลยครับผม ไม่มีตำหนิอะไรนะครับ ดูก็ สวยเรียบดีครับมีหลายสีให้เลือกนะครับ ผมสั่งเป็นสีเขียวครับชอบสีเขียว นะครับ ประมาณนี้ครับผม ก็ใครสนใจก็สามารถไปสั่งใน Lazada ได้นะครับ ราคารวมส่งเลย375 บาทมีหลายรุ่นนะครับผม ชอบแบบไหนก็ลองเข้าไปสั่งดูครับตรงนี้เป็นซิลิโคนนะครับตรงไว้ตรง แนบกับหน้าผากนะครับ อย่างดีเลยครับผมทำมาค่อนข้างดีครับงานละเอียดดีครับ เดี๋ยวทนไม่ทนไม่รู้นะลองไปใช้อีกทีนะครับ นะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูครับ มันจะเป็นจอ แบบ เนี่ยครับ จะเป็นตัวหนังสือเลยนะครับ บอกนะครับ เป็นจอดิจิตอลนะครับ บอกชั่วโมงคงเหลือของแบตนะครับ ถ้าเปิดแรงก็ 10 ชั่วโมงนะครับ ถ้าแบตเต็มนะครับ ถ้าเปิด เบาก็อยู่ได้ประมาณ 20 ชั่วโมงนะครับ มันมี 2 ระดับนะครับ ระดับแรงสุดกับกลางกับต่ำสุดนะครับ ครับที่ชาร์จก็เป็นแบบนี้นะครับ วัสดุทำมาค่อนข้างดีครับ ตาช้างนะครับ เป็นโลโก้นะครับยี่ห้อก็เป็นรูปช้างนะครับ น้ำหนักไม่หนักจนเกินไปเบาครับผม เบาๆมากครับ ไม่หนักครับผม เกรดค่อนข้างดีครับ งานเนียนเลยครับ ดูรวมๆแล้วก็ เหมาะสมกับราคาครับ ที่ดีก็คือจะมีจอดิจิตอลนี่แหละครับ ที่บอก ชั่วโมงคงเหลือของแบตนะครับ เนี่ยครับ เห็นชัดจอแสดงชัดเจนนี่ครับ ครับด้านหน้าก็ กว้างพอสมควรครับ ด้านหน้าไฟก็กว้าง พอสมควรครับ จอนะครับนี่ครับ มี2ระดับนะครับ ครับหน้าจอก็ประมาณ7เซนนะครับ โอเคครับ วัสดุอุปกรณ์สวยงามนะครับ เดี๋ยวต้องลองไปทดลองใช้อีกทีนะครับ งั้นขอขอบคุณมากสำหรับการ ติดตาม ดูการ แกะกล่องนะครับ ผมสั่งซื้อจาก Lazada นะครับ 375 บาท ยังไงสนใจก็สามารถไป สั่งซื้อใน Lazada ได้นะครับผมมีหลากหลายราคานะครับ ยังไงขอบคุณมากครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ